คนแรกต้องมาอย่างนี้เนี่ย เป็นคนแรกไหม
โกรกนะฮะโกรก
เมนูอะไรกัน
นี่เมนูอะไรครับ
ผัดโกก
ผัดโกรกนะครับ บ้านสอทอครับนี่ครับแผนก
แกะกระเทียม
แกะกระเทียมนะฮะ ต้องคนเป็นเท่านั้นครับไม่เป็นแกะไม่ได้
คนไม่เป็นแกะไม่ได้มันจะติดกระเทียม
ติดกระเทียม นี่ครับ กลุ่มชายฉกรรจ์นะครับ
เรื่องกินเรื่องใหญ่ช่วยกันหน่อย นี่กรอก
ไหน
เห็นไหมเขาเรียกว่ากรอกถ้าฝนไม่ตกไม่ได้กิน
เครื่องแกงตำเองครับ
กระเทียมสามหัวบอกเขาด้วย
กระเทียมสามหัว
พริกแกว100 เม็ด
พริกแกวร้อย ผิวมะกรูด
หนึ่งลูก
กรูดลูกนึง พริกแห้งครับพริกแห้ง
พริกแค่หนึ่งถุง
พริกแห้งตายครับ กระจุย ไปแล้ว
นี่เขาเรียกตับหยาบ
ตับหยาบ
หยาบหยาบ กระดูกมันกรอบอยู่แล้ว
อันนี้งานยาก
กระดูกมันกรอบอยู่
ต้มบ่อยแล้วครับผัดมั่ง ใครผัดนะพี่ครับพี่ญาติผัดสอทอผัด ครับ ตอนนี้ปัญหาเกิดแล้วพริกเข้าตาไปแล้วครับ พริกเข้าตาไปแล้ว
เงาะครับเงาะอุทัยธานีครับ
เงาะอุทัยฮะ
เงาะอุทัย
เงาะอุทัยครับ ที่อื่นกินไม่ได้
ไม่ได้ต้องเงาะอุทัย
ต้องเงาะอุทัยเท่านั้นครับ
ไม่ใช่เงาะโรงเรียนนะครับเงาะวัดครับ
เงาะวัดนะ เงาะวัดเงาะโรงเรียนนี่
ไม่เปิดแล้ว
<laughs>
กินมีกินกำลำพันเหมือนเดิม
นี่ ของอร่อยครับ
ต้องดอกข่าครับ
ใส่อะไรได้มั่งนะใส่ทุกอย่าง
ถ้าใส่ใจยิ่งอร่อยเลย
นั่นแหละ <laughs> ใส่ใจ ดอกข่าครับ ปูฟ้าก็สวยจัดเลยนะ
เลี้ยงให้จานอดหน่อย
งูไม่ต้องเอามานะ
<laughs> ไม่เอาอยู่แล้ว กลัวงูจะกัดไป
ดอกข่าดอกข่า
ใส่ผัดโกก
อีสานเขาต้มมาเราผัดเลย นี่มีสรรพคุณอะไรนะ
อ๋อกินแล้วไม่นอนบ้านครับ
<laughs> ไม่นอนบ้าน
กินที่ไหนค้างที่นั่นครับ
คิดไม่กลับ
กินดอกข่าแล้วไม่นอนบ้านเลยทั้งคืนครับ
กินดอกข่าแล้วจะไม่นอนบ้าน
<laughs>
ถ้ากินไม้คานจะอยู่ที่บ้านไม่ไปไหน
แน่แน่แน่ ครับ เครื่องแกงที่เราโขลกไว้ครับ หอมลืม
เออ อยากได้ของคันนี้
ขาดไม่ได้ครับ อื้อหือ น้ำล้างครก กะเพราเราก็ยกสวนมาเลยครับ กะเพรายกสวน
ไม่
โกรกลงไปครับ โอ้โห เท่าไหร่ 2 โลแล้วมั้ง
3 โลกว่า
3 โล
ทำมาเลยนะ
หมดเลย
ข้างหลังเนี่ยไม่ทำ
กิโลได้เลย
6 โลครึ่ง
6 โลครึ่ง การปรุงรสครับ รสดี ชูรสนิดหน่อย
2 โล
2 โล คน ซอสฟ้าเขียวครับ แม่สบาย เล่นกับรถถัง รถถังมานั่น ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอย น่าจะอร่อยครับ อร่อยแน่นอน ทางอีสานจะต้มนะครับ เราผัดเลย ผัดกะเพราครับ ใส่ดีปลี ดอกข่า
กะเพราได้ยัง สุกแล้ว
ไข่ใส่ทีหลังนะ อื้อหือ อร่อยเลย
โอ้ กระทะโตไม่ทันเลย
กระทะเล็กกว่าของเนี่ย กระทะวัดแล้วหลัง
ยกไปเลยก็ได้ น้ำความตัว
อะไรเนี่ย
ดอก
ดอกข่า
ดอกข่าครับ มันก็จะแบบไง ข้นๆ ไง เพราะมันนี่จังเลยดินะ กะเพราสวนหนึ่งไร่หนึ่ง
ไหนวะ เฮ้ย ไข่ต้องไงดีวะ ที่อย่างนี้ไอ้หลานตักกันที่เรา
เออ ชนะเลยไหม ทอดกระเทียมมา
ไอ้นี่
นี่ครับ ทีเด็ดครับ ทีเด็ดของเราครับ
เอาว่าเลยนะพ่อเพีย
ดอกข่านะฮะ
ไอ้ไข่ตกแล้ว
นี่
มาเป็นก้อน
มาเป็นก้อน
เอาเมื่อกี้ปลาขายเลย
ดอกข่าครับ ดอกข่า ทีมงานเราครับ ช่วยกันครับ ผมไม่ช่วยครับ ถ่ายอย่างเดียว ไม่มีส่วนร่วม รอชิมอย่างเดียวครับ
ไม่มา ไม่มาเลยนะ
หลายคนครับ ช่วยกันครับ
เอาพี่แย่พอชิมแล้วบอกผ่านแล้วบอก
ยังไม่ใส่ปลานะ ปลาใส่ทีหลังนะ ไม่ได้ สุกแล้วเนี่ย
ใส่อะไรเพิ่มพี่
ไข่มันเละ ตัวว่าไข่มันเละ
ใส่อะไรเพิ่มนี้ครับ
ปลาจะให้เค็มเค็มไหม เค็มทุกปี
เพิ่มความเค็มนิดหน่อยครับ
ให้ตังเซนอันหนึ่ง ขนมตังเซนอันหนึ่งเร็ว
คุณรสใส่แล้ว
ใส่ก็
นี่ของอร่อย
กะเพราไปเอาสวนใครมาครับ
เอาใส่เลย
ใส่เลย
ใส่ไปเลย นี่ แล้ว นี่จากสวนตัวเองแน่ ใส่เข้าไป โอ้โห ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องบอก
สวยงามครับ
น้อยไป
กระทะเล็กไปหน่อย
เยอะๆ นะ เอาละครับ ผัดโกก
โอ้โห อ้ำ
เป่าแล้วก่อนนะ <laughs> เป่าเลย เป่า
ยับ
ร้อน ร้อน เดี๋ยวผมชิมมั่ง ช้อนไปไหนแล้ว จานเท่าไหร่เนี่ยถ้าขายนะ
นี่ไม่ขายครับ
ไม่ขาย ซื้อซะหน่อย มา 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 ชิมมั่ง ชิมมั่ง
นี่
นี่ครับ ไส้ ไส้ เห็นไหม ได้ปะ ไส้ครับ ไส้ เน้นๆ เลย ดู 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 ไข่ ครับ เป่าแล้วก่อน
กินบ้าง ไม่มีใครกิน เอาเองกินเองดีกว่า
ร้อน ยอดมันหรือยังครับ ตับ ตับเนี่ย ตับกับไข่อีกแล้ว ตับกับไข่อย่างเดียว สวยงามไหม บรรยากาศท้องฟ้าครับ เป็นไงครับ ผัดโกกร้อนๆ ครับ ฝีมือ สท. สุดยอดมากครับ เดี๋ยวไปหาน้ำลำไยกินก่อน